พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์8 นาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์8 นาฬิกา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด พบกับงานแฟร์ที่ดีที่สุดเพื่อเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ Pet Expo Thailand 2015 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
สัปดาห์นี้ค่ะ มีแอม หนูนิ่งๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยวค่ะ เทปนี้ค่ะ พิเศษพิเศษนะคะ มีแอม ได้จัดทริปค่ะสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวแล้วก็รักลูกๆสี่ขาเหมือนกันแบบนี้นะคะ ในชื่อกิจกรรมที่ว่าแรลลี่สุดมัน สู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 5 บ้าเหอะ แรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่า เย้ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยค่ะ จัดขึ้นเพื่อให้คนที่รักการท่องเที่ยวทั่วไทยเป็นแฟนรายการนี้ มาจับกรุ๊ปเพื่อไปเที่ยวด้วยกันนะคะ มีครอบครัวไหน เขาไปกับมีบ้าง ขอต้อนรับสมาชิกนะคะแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 5 นะคะ
สวัสดีค่ะ บ้านแม่เอนะคะ
ค่ะ
บ้านของบัดดี้
แม่เอมากี่ครั้งแล้วคะกับกิจกรรมแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งนี้
จัดมากี่ครั้งแล้วคะ
จัดมา 5 ครั้งแม่เอมากี่ครั้งคะ
5 ครั้ง
นี่ ต้องตบมือให้ค่ะ
ชื่อข้าวหอมครับ
ข้าวหอมคะข้าวหอมเลี้ยงน้องหมาชื่ออะไรลูก
ขนุนครับ
ขนุนนะคะ
ผมชื่อนกนะครับ แล้วก็ลูกชายชื่อโชกุนนะครับ
ลูกชาย โชกุนกับ
ส่วนลูกสาวชื่อกีวีครับ ส่วนแฟนผมชื่อป้อมครับ
พี่เก๋แนะนำสมาชิกของพี่เก๋ให้แอมหน่อยสิคะ
อันนี้ชื่อปอมปอม
ปอมปอม
อันนี้เปปเปอร์
ของทางพี่ไหมเปปเปอร์เปปเปอร์อันนี้เป็น
ใช่ อันนี้เป็นยอร์กเชียร์ไอ้โทษค่ะเป็นยอร์กเชียร์แต่ตัดผมชเนาเซอร์
ยอร์กเชียร์ นั่นน่ะสิ
แล้วมีอีกตัวในรถชื่อปังปอน
โอ้ยน่ารักมากค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออู้นะคะ อันนี้ชื่อกฤษค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้องปังปังค่ะ
ค่ะ ทีมสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
สีส้มนะคะ50ชีวิตเราคุณคนเดียวน้องฟ้าเมย์
ตัวนี้ชื่อฟูยูค่ะตัวนี้ชื่อเฟอร์รารี่
ค่ะ แนะนำชื่อค่ะ
บ้านหมูอ้วนนะคะ นกค่ะ แล้วก็พี่ตัก
ค่ะ ต้องบอกที่มาก่อนมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดนครสวรรค์มาถึงประมาณ 5:30
เราเข้าใจแล้วเราขอบคุณมากนะคะที่มาไกลแล้วก็มาแบบรอเรากลัวว่าจะมาหลังอะไรอย่างนี้นะคะ
น้องน้ำตาล
ครอบครัวโบโบครับ
ค่ะ
ครับผมชื่อมาร์คฮะ
ค่ะคุณมาร์คค่ะ
ภรรเมียครับ
แนะนำเลยค่ะเป็นมีภรรเมียนะคะกับคุณลูกนะคะ
พี่พาแล้วก็ลูกน้องหมีครับ
ค่ะ และคือคุณลูกหมา
ลูกหมาโบโบครับ
วันนี้ก็มามีลอสมา แล้วก็มีลาเต้
ค่ะ
แล้วก็มีไทเกอร์มานะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็พี่วุฒิ เป้ค่ะ แล้วก็ปอยหนังเหนียวค่ะ
ปล่อยหนังเหนียวค่ะฉายาใหม่ดีดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านแม่เล็กค่ะ
ค่ะบ้านแม่เล็กเป็นบอสของมีแอมนะคะ
แม่เล็กมา2ตัวกับ
ค่ะ
8ชีวิต
สองตัว ใช้หมาในการเข้าร่วมกิจกรรมจริงอยากจะมาเที่ยวส่วนตัวค่ะเนี่ยใช้หมามาอ้างอ่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อป้อมค่ะสุนัข
ชื่อคุณป้อมนะคะมากับครอบครัวพี่ปุยนะคะค่ะแล้วก็มาสคาร่ามาสคาร่านิสัยยังไงคะ
คาร่าค่ะค่ะ เห่าอย่างเดียวเลยค่ะติดคุณพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยกับไก่นะคะ
ค่ะ
หมาน้อยชื่อรถถังค่ะ
อันนี้เป็นการมาครั้งที่เท่าไหร่ครั้งแรกค่ะทำไมถึงมาเอ่ย
ครั้งแรก อ๋ออยากมาเจอเพื่อนหมาเหมือนกัน
ชื่อกิ๊กนะครับ
ค่ะ
น้องชื่อน้องมะนาวนะครับ มาครั้งที่สองครับ แล้วก็คิดว่าครั้งต่อไปก็มาเหมือนเดิมครับ
นี่ครั้งหน้ามาสายนะ มาเลยบ้านนี้ค่ะพี่ปุ้มกับปอเช่นะคะ มีอำขอเมานิดนึงนะคะปอเช่คุณคอมเวอร์จะต้องเสร็จเช่แน่ๆเลยวันนี้
ชื่อกุ๊กนะคะ บ้านน้องซูโม่
ค่ะ มาบ้านนี้
ชื่อป้อมครับอันนี้แฟนชื่อหยีครับผม
ครับ
ส่วนไอ้สองแสบ ตัวผู้ชื่อแม็กโซตัวเมียชื่อวาวีนะครับผม
แนะนำ detail นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวแนะนำสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลูกสาวชื่อมีเรีย
มีเรีย
ส่วนอันนี้ลูกชาย
ตุ้งแช่ บอสค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ไหนๆไม่ได้เอาลูกมาไม่เป็นไร แต่เขามีจิตใจที่รักหมาเหมือนกันนะคะ ค่ะ
อันนี้พี่เอกค่ะพ่อเอก
ค่ะ
ชื่อเชอรี่ค่ะ ลูกชายชื่อการ์ตูนนะคะ ตัวใหญ่ ๆ เป็นพันธุ์โกลเด้น
มาเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้น้องสะใภ้ค่ะหน่อง
น้องสะใภ้พี่หน่องนะคะ น้องหมาค่ะ
จ้าน้องหมาลูกชายนี่ชื่อสังขยานะคะ
ค่ะสังขยา
ฉายาเห่ายักษ์เห่ายักษ์เห่ายักษ์
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าตาแต่ละครอบครัวแล้วก็น้องหมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับทริปของนี้นะคะ ซึ่งแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะแบ่งน้องหมาแบบคละๆกันไปครอบครัวเท่าๆกันไปไม่มีมารยาทเลยผู้ใหญ่พูดอยู่นิ่งๆรอสิคะต้องรอ รอค่ะคอยค่ะคอยก่อน นะคะ สี่สีแล้วใช่ไหมครบมีสีอะไรบ้างก็มีส้มชมพูเขียวแล้วก็ฟ้าค่ะสีน่ารักฟรุ้งฟริ้งทุกสีเลยในเมื่อทุกอย่างพร้อม สิ่งที่เราต้องพร้อมต่อไปก็คือทำอะไรล่ะเดินทางไปเดินทางเลย สบายๆ เดินทางกัน เนาะ ต้องเดินทางอ่ะ
ตรงนี้เราต้องมีผู้หญิงขั้นนะคะ เดี๋ยวมีจะเป็นผู้หญิงให้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ค่ะ สมาชิกลาลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 5 บ้าเหอะของมีแอมนะคะ เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางแต่ก่อนออกเดินทางนะคะ เราขอแชะภาพหมู่แบบนี้ เย้
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์8 นาฬิกาเห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด
แรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าเย้ ไปเลยนะคะ ทุกท่านค่ะมีแจ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นรบกวนทุกท่านนะคะขับอย่างระมัดระวังค่ะ บ๊ายบาย12บ้านนี้เขาเป็นแก๊ง lady นะจ๊ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ข้างหน้าค่ะ เกิดการติดขัดอะไรขึ้นเอ่ย แจ้งมีแอมนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้างหลังติดกันหมดเลย
ติดตามมาติดติด รถส่งนั่งร้านค่ะมีแอมเขาขอขึ้นนั่งร้านแป๊บ
เฮ้ย ขึ้นตอนนี้เหรอ ใช่ไหม แป๊บ
หัวหน้าทีมสีเขียวนะคะ
ซิ่งมากพูดเลยรอลูกทีมด้วยนะคะ
ต้องบอกเพิ่มอีกนิดนึงนะคะว่ากิจกรรมในรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว กิจกรรมนี้นะคะการจะจัดทริปขึ้นมาเนี่ยเป็นแรลลี่น้องหมา จะให้แบบดู easy easy แบบมาถึงที่พักมียังพูดไม่จบ มาถึงที่พักแล้วแบบชมวิวชมวิวกินกินแล้วก็กลับมันไม่ใช่ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะทุกอย่างมันต้องมีความยากและความสนุก
สมาชิกค่ะ สมาชิกแรลลี่ทุกท่านค่ะ ใครได้ยินเสียงมีแอมบ้างคะตอนนี้รบกวนตอบกลับมานิดนึงค่ะ ดูดดูดดูด ดูด ไม่ทราบว่าไม่ติดหรือไม่มีสัญญาณนะคะ หายแวบ พูดแล้วนะคะบอกเลยว่าจะซิ่งกันทำไม จะถึงกันเร็วเพื่ออะไร ถ้ามีแอมยังอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์เข้าใจไหม
RV ของมีค่ะ อยู่ในพิกัดถ้ำเขาย้อยค่ะ มีชื่อว่า Danus Hobby Farm ค่ะ
ภารกิจของเราคือ การมาเอาเหรียญค่ะเหรียญคล้องคอที่น้องแกะนะคะ ที่มีแอมเนี่ยเอามาคล้องไว้และทุกคนทุกบ้านนะคะ ต้องเอามาคนละหนึ่งเหรียญนั่นเท่ากับว่าทีมหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนทุกครอบครัวเนี่ยต้องมีให้ครบ แต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามกติกาก็ให้หยิบกันเหรียญเดียวนะคะ มีแอมคาดว่าน่าจะมีคนขี้โกงในการหยิบไปหลายๆเหรียญแล้ว ใช่ไหม
ได้มาแล้วหลายเหรียญด้วย
บ้านหนึ่งอะได้หนึ่งเหรียญแต่นางเอามาสองเหรียญ ผู้ ทุกบ้านโปรดทราบนะ รับได้แค่บ้านละเหรียญเดียว ครอบครัวละ1เหรียญเท่านั้น จริงๆ ไม่ได้โกหก
ใครเอาเหรียญไปเกินนะครับรบกวนเอาเหรียญมาคืนด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะมีดูแบบทุกคนสนุกสนานแล้วก็หลั่นล้ามากกับที่ Danus Hobby Farm แห่งนี้นะคะสำหรับใครถ้ารู้สึกอยากมาสนุกสนานนะคะ กับการหลั่นล้ากับนอกจากน้องแกะนะคะเขายังมีสัตว์อื่นอีกมากมายเลยนะคะ สามารถมากันได้ค่ะที่นี่เปิดทุกวันนะจ๊ะ ตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ ในการมารับเหรียญนะคะ ที่คอน้องแกะนะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าจะมีบ้านอื่นโกงในการเอาไปหลายเหรียญซึ่งถือว่าผิดกติกามากๆ
<laughs> สองแม่ลูกรวมหัวกัน <laughs> โอเค <laughs> ฟิลได้คนเดียว <laughs> เก็บกันเข้าไปเหรียญน่ะ เก็บกันไปเลย แต่ละเหรียญเนี่ยนะ เมาเลยว่า มันมีคะแนน มันมีนัยยะ ที่แตกต่างกันหมดเลย <laughs> สมหน้าเนาะ ใครได้เหรียญที่ดีก็ดีไป ใครได้เหรียญที่แย่ก็รู้สึกว่าติดลบกันไปชีวิต <laughs> ขอหัวเราะ8 รอบเอาเป็นว่าหลังจากที่ทุกคนนะคะได้เหรียญเสร็จแล้วขึ้นรถเดินทางต่อนะคะ เราจะเข้าสู่อาซีที่2ค่ะ สถานที่คือแม่กิมหลังค่ะ ที่นี่ค่ะ แม่กิมลังนะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องของ อาหารอร่อยอร่อยและไฮไลท์มากๆนะคะ ก็คือของฝากนั่นเอง
ยิ้มกันทำไมอะคะ
ที่สำคัญนะคะ RC ที่2เนี่ยทุกคนนะคะ จะได้สมุดของมีและในนั้นก็จะมีรูปภาพเล็กๆ ที่พูดเลยว่าต่อให้สายตาดีดีก็ดูไม่ออก <laughs> โลกโลกอะ <laughs> ความยากมันอยู่ที่กราฟิกของมีนี่แหละ ก่อนที่ จะไปดูความสนุกสนานนะคะ กับกิจกรรมของมีต่อเนี่ย มีอะไรพิเศษพิเศษนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกัน โดยเฉพาะน้องหมาที่ทานยากค่ะ
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ มีอันจะพาทุกคนไปพบกับบ้านที่มีปัญหาเรื่องของน้องหมา ทานยาก และ เลือกมากนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะมีแอมก็อยู่กับคุณเบนซ์นะคะ คุณแม่ที่มีลูกๆ มีปัญหาในเรื่องของการทานยากมากค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ทานยากมากค่ะ อันนั้นก็ไม่กิน อันนี้ก็ไม่กิน ไม่กินเสร็จแล้วเนี่ยเบิร์นหน้าหนีถุยทิ้ง
ปัญหานี้นะคะ แก้ง่ายมากเลยค่ะคุณเบนซ์เพราะว่ามีแอมมีไม้ตายเด็ดน้องหมานะคะ เสร็จทุกรายค่ะ นั่นก็คือเรามีผลิตภัณฑ์เดลิซิโอค่ะ ซึ่งมีหลากหลายรสชาติมากๆ ที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้นะคะคุณเบนซ์ลองเลือกนิดนึงค่ะว่าให้น้องจูนทานรสอะไรคะ
น้องจูนเอารสตับแล้วกันนะคะ แล้วก็ของ BM เอาเป็นเชดดาร์ชีสค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่าจูนและ BM เนี่ยเขาจะติดใจเดลิซิโอหรือเปล่า
เนี่ยหอมหอมเลย ลองดูดิ นี่มันอร่อยใช่ไหมล่ะ มันใช่เลย
เพลิดเพลินนะคะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ดีมากเลยค่ะ ถ้าลูกกินได้เราก็ดีใจค่ะ
เห็นใช่ไหมว่าลูกๆทานง่ายขึ้นมาทันที เมื่อได้รับประทานผลิตภัณฑ์เดลิซิโอขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบค่ะ ให้ทั้งซองเลย สำหรับบ้านไหนที่มีปัญหาแบบนี้ ทานยากหรือว่าเลือกมากอีก ขอให้บอกมีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมีจะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ไปเสิร์ฟให้ลูกๆคุณถึงบ้านเองเลยค่ะ
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์8 นาฬิกาเห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด
แรลลี่สุดมัน กันด้วยเสียงเห่าเย้
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว ทริปแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 5 ของมีเนี่ย แน่นอนค่ะ มีการเดินทางก็ย่อมจะมีจุดหมายนะคะ ก่อนที่ถึงจุดหมายมีขออีกนิดหน่อย เราจะแต่ละครอบครัวนะคะ ตามหาธงหมากรุกของมีค่ะ
นี่ทีมสีอะไรคะเนี่ย
สีส้มแบบดูชุดค่ะไม่ต้องบอก
ออกมาก่อนใครเลยปะคะเนี่ย
ไม่นะกี้จะออกมาเนี่ยเบอร์ 16 เขาปิดท้ายไม่ให้เราออก <laughs> เพราะงั้นเราออกมาได้แสดงว่าเบอร์ 16 ต้องออกมาแล้วสิ
ในส่วนของธงหมากรุกอันนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนได้ไปเนี่ย ทั้งทีมค่ะ จะได้เป็นคะแนนพิเศษ
ทีมสีส้มได้ธงแล้วค่ะ number one คนแรกเลย เย้
เห็นคนนำธงเมื่อกี้สงสัยจะไม่ได้กินข้าวอะค่ะ ต้องยอมแม่เอเขา แต่หนูไม่โทษใครหรอกเพราะว่ามัวแต่ชมชายหาดมากไปหน่อย ตั้งแต่ได้ธงมาแม่เอไม่หยุดเลยค่ะ
เมื่อทุกคนมาถึงที่พักแล้วนะคะ ถึงช่วงเวลาของการชิลเอาท์ค่ะ นี้ก็ได้เห็นภาพประทับใจของทุกๆ ครอบครัว ความน่ารักที่รู้สึกว่า เอ้ย ดูกี่รอบกี่รอบก็ฟินน่ะ
เธอเป็นคนเดิมคนเดียวที่แสนดี เป็นใครบางคนที่คอยคิดถึงกัน เธอเห็นว่าฉันเป็นคนที่สำคัญ จะกี่คืนจะกี่วันยังห่วงใยกันเสมอ เธอเป็นแรงใจกับฉัน ในความเป็นจริงและความฝัน ฉันรู้ว่าฉันจะยังมีเธอ ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนด เส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิด ให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่ง ให้เรารักกัน ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิด ให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่ง ให้เรารักกัน
นี่แอบมองทุกคนนี้แบบอย่างมีความสุขนี่พูดจริงๆนะคะว่าเป็นทริปที่มีความสุขมากๆหมาทุกตัวในที่นี้เนี่ยทุกตัวมีบุญมากๆนะคะ ที่มีคุณเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเจ้าของ คือเก๋จะเรียกว่าน้องหมาพวกนี้เป็นหมาเทวดานางฟ้า
ใช่
เกิดมามีบุญดูสิได้เวลาคุณก็เอาข้าวเขากิน เวลาเขาอึเขาฉี่คุณก็ต้องไปเก็บให้เขา
พวกเราคือทาสนั่นเอง
เออคือดีเราเป็นทาสของเจ้าสี่ขาเลยนะคะ ต้องขอบคุณแล้วก็ปรบมือทุกคนดังๆมากๆเลย
ทุกคนค่ะข่าวดีๆของมีนะคะ มีจะบอกว่าหลังจากที่ดูรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว จบ 8 โมงครึ่งแล้วนี่นะคะ เตรียมได้เลยค่ะ เพื่อไปเจอมีแอมกับหนูนิ่งๆนะคะ ในงาน Pet Expo Thailand 2015 นั่นเอง คุณสามารถเจอมีแอมและหนูนิ่งๆได้นะคะ วันนี้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยผลิตภัณฑ์ Delicious ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ ใครที่บอกว่าหาซื้อยากจังเลยมี งานนี้ค่ะมีให้คุณไปสต็อกนะคะ ยิ่งซื้อเยอะก็ขอของแถมเขากันไป กระซิบออกมาว่ามาจากรายการ The Animal Lulla ค่ะ ให้กระซิบเฉยๆนะ แต่ไม่ได้บอกว่าจะได้ของ
มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง
จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณ รับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่